นี่แก่ได้มา
แก่ปากเมงครับ
ปากเมงนะ
ปากเมงฮะ เจ้าไหม
ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้พี่หลวงจงมาจังหวัดตรังพี่น้องเอ้ย อำเภอสิเกาครับ ตรงนี้ก็เรียกว่า ทับต้นขามครับ ตำบลนาเมืองเพชรพี่น้อง กะเนี่ยนี่กะน้องออดครับ น้องออดกะ วันนี้เรามากันพี่น้องเอ้ย เรามา
สวัสดีครับ
หาลูกหลุมพลีกันครับ นี่กะบ่าวครับ นี่กะลูกพี่ลูกน้องกับพี่หลวงพี่น้องเอ้ย ถึงกะก็วนพาพี่หลวงมาหาลูกหลุมพลีพี่น้อง ต่อเดียวพี่น้องอย่าลืมนะครับ ตามมาแลพี่น้องเอ้ย ลูกหลุมพลี มันเป็นลูกพันพรือ ลายพันพรือครับ พี่น้องที่ไม่รู้จักทีนะครับ แล้วก็รสชาติพันพรือครับ ตามมาแลครับ ไปไหนวะ
ส้มปากเลยดิ
ส้มเลยใจเย็น เที่ยงว่าส้มปากเลยพี่น้อง ตามมาแลนะครับ
นี่กำปั้นเขายังนี่เว้ยนี่เนาะ
ยังกันเลย
โอ้ ยังครับ
โอ้
น้ำก็วิ่ง
นัวพี่น้อง นู่ นู่ ลายแดงๆ อยู่นู่นครับ โอ้ย แต่ว่าน้ำเตยเลยนะนี่นะ
โอ้ แน่นอน จับลำตัวจริง
หลุมพลีอันพี่น้องเออ มันจะอยู่แก่น้ำกับสวนหมากกัน
นี่ถ้าอยู่บนเขาเลยยาดงหลุมพลีมันนี่หมูเถื่อนกลักครับ
ยังกันเนอะ
หมูเถื่อนกลัก
อัน
ครับ ดงหลุมพลีมันเนี่ย โอ้ หมูเถื่อนจอบครับ
มันมาดุดเลยนะ
ครับ เดือนหมาก นี่ธรรมชาติของตรังเนี่ยครับ เดือนแดงก็ยัง
เดือนแดงก็ยังนะ
เดือนแดงยังครับ
นี่ครับยังเป็นป่าสมบูรณ์เลยนะ น้องออดนะ
ป่าสมบูรณ์ครับ นี่หัวกำๆ ครับ พอเดินมาเลยนี่ กบไฟก็ยัง
โอ้ กบก็ยังเลยพี่น้องเออ
กบไฟยัง
กบไฟ กบปานครับ
แกงส้มกบกับลูกหลุมพลีครับ ไอ้ยา พี่น้องเอ้ย ยวบๆ เลย
นัวต่อเดียวพี่น้องเออ เราค่อยแลกันครับ
นี่พี่บ่าวว่าเป็นลายกันก็เรียกพันพรือ หลุมพลี
เออ หลุมพลีก็เรียกพรือ เรียก
ก็เรียกพรือ
เรียกเป็น ปาล์มมันเป็นลายแล้วนะ
มันปาล์มเป็นลาย
ถึงหลุมพลีอะ
หลุมพลีก็เรียกกุหลาบ
เป็นลาย หลุมพลีลายว่าหลุมพลีอะไร
ก็เรียกพันพรือ
อ่างหนูไหมเหรอ
ไม่ ถ้าอ่างหนูมันต้อง
ลูกกำ
เละ
ระวังไง
ลูกกำ เรื่องนี้ก็เรียกอะไร อ่างควายเหรอ
เออ มัน
เห็นไหม
โอ้ ก็อย่างอ่างควาย
วัวควาย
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 เออ วัวควายนี่
ก็เรียกเป็นวัวควายพี่น้องเออ ก็ไม่ได้เรียกเป็นลายครับ
ลูกกำก็เรียกลายหางหนู
เออ
ลูกกำมันก็เรียกลายหางหนูเลยนะ
ครับ
แต่หลุมพลีมันก็เรียกวัวควาย
วัวควาย วัวควาย
อ๋อ
แต่ถ้าว่าอีกินควายนู้นควายน้อยต้องไปกับลุง
เออ ระวังน้ำ
ล่วง ล่วง ระวัง
ไม่ใช่
ครับ
น้ำนี่ต่อยกันแล้วนะ ควันยาวไหม
ไม่ยาก
ตรงเต้งกับเปี้ยมไหม
มัน น้องเดียวน้องไปเดี๋ยว
อยู่นะ
เอานะ
ไม่อยู่ไหน
นั่น
ตัวเดียวมันเงียนมดมันเราอยู่น้อยไล่มัน
ไม่ปลื้อน้องแต่งออกตีอ่างนู่นี่น้องแต่งออกตีอ่างนู่ก็ได้
เงียนมด
ปะนั้นแน่น้อง
เงียนมดเลย
ไม่ปลื้อเอาตา
เล่แต่พี่น้อง งัวก็กำลังงัดอยู่กับ อยากได้ยิดกับพี่น้องเอ้ย ว่างอีได้มา น้ำตั้งเป้กับ โอ้ไอ้นี่นะ
เอาติ้มไปตักตอกเลยก่อน เอาปลาเจียดดีว่าไหมน้อง
ครับ ผมแต่งให้หาโกเลย
เฮ้ย เล่เดี๋ยวจาน
แต่รุ่นผาอันนี้ก้มไหนกว่า
ไอ้เล่วัวหนองเบา
น้อยน้อยน้อย
ครับ
ถามว่าอะไรก่อน
ไปจิ้มเลยก่อนดิ
ไป
ไปจิ้มจิ้มจิ้ม
ป้าไปจิ้มวะ
จิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้มเลยก่อน
ไป
น้ำเล่งน้ำต้องน้ำที่ครับ
เร่งน้ำก่อนกับพี่น้อง เนี่ย
อันตีเล่น นี่
มัน
มันครับ อันตีเล่นนั้น
ที่เล่นครับ
โอ้เล่นเกี้ยอะไรทีเดียวเล่น5 เดือนแล้ว
แล่พี่น้องนี่
ยะน้องเว้ยวิ่งเลยพี่น้องนะ
กลับไป จิ้มกันว่า
มันโรยเล่น5 เดือนเลยทีเดียวนี่ ดู
ตรงนี้นะ
ตรงนี้
ตรงนี้ตามคนได้ไหม
มาเลย ได้ครับ
ได้ครับได้
ได้ครับอ๋อ ไม่เปรี้ยวต่อเลยบึ
มันเริ่มจุกแล้วกันเม็ดดำเลยนี่
เม็ดดำเนี่ยพี่น้องเหรอ
เม็ดดำเลยเริ่มจุกเลย
เอาเลยเอาเลย
หยบหยบพี่น้อง
จัดหยบหยบจริงพี่น้อง เด็ดโอกโอกกับ นั่นๆกันได้กินนะ
มัน
เนี่ยพี่น้องเล่แต่กับเปลือกมัน เนี่ยลุ่มปลีก็เหยียกกับ แต่ลูกพี่น้องเอ้ยเม็ดดำกับแต่ว่ามันไม่เปรี้ยวแต่เดยกับเปรี้ยวนะกับ แต่ไม่เต่าเดยกับ
นี่นอกจากกินรสมันนี้จะทำพืชได้มั้งพี่น้อง
เอาหนู อะไรกับ
นอกจากกินรสมันนี้จะทำพืชได้มั้ง
แกงเลยนะ
ต้มต้มปลา
ต้มต้มปลาได้ใช่ไหม
ต้มต้มปลาโบกอร่อย
ตึงแกง
ร่อยร่อยร่อยพี่น้องร่อย
ครับ แกงต้มปลาโจรปลากดไอ้ยะ ฮ่าย ถ้าได้แม่กุ้งตัวตาตันนี้อย่าพี่น้องกันได้แดงนี้
แดงร้อยอย่าเล่พี่น้อง
ฮ่าย กินไหนหมดไหลนี่ตัวเดียวจัด
ไอ้ยะ
หรือ
เอา
อย่าโยมอย่าโยม
มาตะกับพี่น้อง
บ้านอะไรนะพี่หลวง
ตับต้นกล้าม
บ้าน ตับต้นกล้ามบ้าน
ตับต้นกล้ามตรงนี้ ที่อำเภอที่เขาเลยนะ
อำเภอที่เขา
ตึงตำบลหน้าเมืองเพชร
หน้าเมืองเพชร
จังหวัดตรังกับพี่น้อง ก็จะตามตีตรงเตียวนี่ตรงนี้แก่ได้มั้ง
แต่ปากมิ่งครับ
ปากมิ่งนะ
มันอ่าน
ปากมิ่งฮะเจ้า
อ๋อ
ปากเมงอาจจะไม่เลย
ไหม
มาเจ้าไม่นะ
มัน
ตาเรือโอ้ช่วยครับ ช่วย
กับอาร์ตปากเมี่ยงพี่น้องตรงนี้กับตีบีล่วงหนังกินร่มลุ่มปรีอยู่นี่อ้างประมาณกี่โลได้
9 โล
ประมาณ9 โลกับ นาเตียวกันพี่น้องนี่บรรยากาศอย่างสมบูรณ์เลยครับ
เจอ ครับ
ตรงนี้ตับต้นกล้าม มันอยู่แก่ๆครับ ผมไปตรวจนู่กับกันตังเลยนะไปตรวจนู่
เอาปอก อ่า
ครับ
กันตัง
จ่ายไก่
มัน
อำเภอกันตังกับตัง
นู่นตัง ร่างกันตังทิพจ้องลูก
ครับ
นิดเดียวกับเตียวลุยหมด ตัง
เอาเลยเอ็นเจ้าบ้านนี่ว่าจบ เพียงว่ากับลุ่มปี
ก้องร้อยว่านั่นดินางน้ำตาเลย
เนี่ยพี่น้องคนเราถ้าว่าเรายากความทุกข์กับเราเลือกตามใจต้องการกับพี่น้องก็ต้องการแบบไหนก็ไปตาม สภาพได้เลยครับ
แบบ
อืมอืม อืม
หยวบหยวบเรื่อง
อืม อืม เม็ดดำพริกเลย
มันนี่จุกเลยนี่มันจุกเลยนี่
ทำของครั้งได้ไหมเม็ดเนี่ย
น่าได้นี่นะ โอ้กดนวลก่อน
เนี่ยได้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 
เนี่ยแล้วก็
เนี่ยเจ๊
หวากันไปแล้ว
ได้
ที่มันลูกกบตังจ้า
เฮีย
แกงต้มกบมา
หวางแป๊บ อย่าปลอมกันนะกินอะไรนะ
มัน
มันนะ
เนี่ยเดี๋ยวปลอมกันตามคน อย่าเก็บแล้วมันบาปแล้ว
บาท
นำไหลเลยถึงรุ่นนี้
โอ้อย่าเล่าเล่า
ไม่ได้เลย
มัน
ก้มจริงนะเหมือนมีดโกนเลยเปลือก
เปลือกมันนี่
นิดเดียวนี่ครับ
มันเป็นเจียถึงปอกบัวอิดนะ
เยี่ยมเยี่ยมว่าเยี่ยมว่าแตก
ไอ้อ๋อ อ๋ออ๋อจุ่มปลอมจุ่มปลอม
เอา
มาครับ
ปลอมมัน
อ๋อกล่าวเอา
เอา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 
เอา เออเอาเอา
เอาตีก้นน้อง
ใส่ได้
เอาน้องออด เอาล่วงจง
อืม
สุดยอดพี่น้อง
ฮะ
นี่น้ำใจนี่มาจากไหนปกติ
มาจากเบือนโก้
โก้ไหนโก้ไหน
นู่นเลยโก้นู่นน้อง
โก้ว่าง
ครับ
ยังต้น
โก้ว่าง
ยังปลาต้นน้ำกันเนี่ยนะ
มีครับมี
นี่ปกติดูแลเองไหม
ไม่เองครับไม่เอง
ไม่เองนะ
ไม่เองครับเลยปนีตาลด
เย็นร้อยพี่น้องพี่ล่วงจงล้างหน้าครับเดี๋ยวใจ การ ล้างหน้าล้างตากันก่อนวะเดี๋ยวเราก็ได้มาบอกลาพี่น้อง
มา ล้างหน้าล้างหน้า
FC ตัวเดียว
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยน้ำได้วิ่ง
นี่ตัวเดียวเราก็ไปกินเตนัวตัวเดียวนะ
ได้ครับ อะดู ได้เด้งมาพี่ลุง
ครับ อู้น้ำเย็นจริง
ป่าแต่นี่ธรรมชาติครับต้องอนุรักษ์ปันนี้ไว้มั้ง
เนี่ยอนุรักษ์ก็อนุรักษ์ไว้เป็นโซนเลยพี่น้องครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ เราจ้ามก้นกับ ได้ลุ่มปรีกันแล้วพี่น้องตึงเราไปกินกันตีบ้านเหลาเลยพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมพี่หลวงจงอย่าลืมควักกดติดตามพี่หลวงจงกันนะครับการน้องอด เบาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยวบยวบพี่น้อง
ยัวพี่น้องเออ
ป้านลุย